หลังจากที่ผ่านคืนอันทรหดนะครับของสนต้นนี้มา คือเมื่อคืนเนี่ยมัน มีพายุฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็ ทำให้สนที่ผมปลูกอยู่ต้นนี้ มันเป็นต้นที่คู่กันนะครับ มาด้วยกัน แต่ตอนผมเอามาเนี่ยมันเล็ก มันสูงแค่ฟุตเดียวเองนะ ลงดินมาประมาณ 9 ปีนะครับ ลำก็จะประมาณขาได้ต้นนี้ก็จะเอียงๆหน่อย เดี๋ยวต้องตัดแต่งทรงละ มันถอนรากเลยนะครับ รากเนี่ยน่าจะขาดนะเพราะมันงัดดินขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วต้นก็ล้มแบบนี้ ซึ่งมันหมดหวังแล้วแหละที่จะเอาขึ้นต้องใช้เครนหรือว่าใช้สลิงนะครับ ยกขึ้น แล้วก็ตัวรากเขาเองอาจจะเสียหายด้วย วิธีของผมก็คือผมจะตัดกิ่งออกก่อนนะครับ ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย แล้วเดี๋ยวค่อย ตัดให้มันเตี้ย แล้วค่อยยกขึ้นนะครับ เฉพาะลำมันอย่างเดียวเนี่ย ไม่สูงมากเนี่ยน่าจะพอได้อยู่ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าระบบรากมันเสียหายมากไหม ถ้าไม่ได้เสียหายมาก มันอาจจะมีชีวิตรอดในอนาคตนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สูงใหญ่เหมือนเดิมแล้ว สาเหตุที่มันเอียงแล้วก็ล้มแบบนี้นะครับ เนื่องจากฝนตกหนักมากแล้วดินสไลด์ ดินมันนิ่มนะครับ อิ่มน้ำเพราะฝนตกมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วไม่หยุดเลย อีกอันนึงก็คือ ต้นเขาจะมีความเอียงเหมือนต้นเนี้ยเอียงออก เพราะว่ามันปลูกใกล้กับต้นที่ใหญ่กว่านะครับ มันทำให้มันบังแสง แล้วก็แสงที่มีเนี่ยมันก็น้อย ต้นไม้มันก็เลยพยายามเอียงหาแสง วิธีแก้ไขก็คือพยายามตัดแต่งกิ่งส่วนที่มันเอียงนะครับ ลดน้ำหนัก แล้วก็ อาจจะหาทำเหล็กค้ำอะไรเงี้ย แต่ต้นเนี้ยไม่ไหวแล้วนะครับ เสียดายมากเลยถ้าจะตายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือที่มีก็คือมีเลื่อยยนต์ มีวอกกี้ มีด KRM นะครับ ถุงมือ แล้วก็ตัดค่อยๆซอยออกนะครับผม มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากทำเสร็จ ส่วนจะยืนได้ไหม จะกู้ชีวิตได้ไหม อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับ โอเคครับผม ตัดกิ่งออก ต้องตัดเนาะ เพราะว่ามันหนักเกิน มันน่าจะรับไม่ไหวอะ เดี๋ยวพี่ไมค์วางไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันลากไม่ไป เดี๋ยวผมค่อยซอยอีกที ตัดให้มันเหลือเล็กๆ หลุดแล้ว อุปสรรคที่มีจริงๆคือ <coughs> ไม่ใช่ฝนนะครับตอนนี้เพราะว่ามันหยุดไปแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็ตกอีก อุปสรรคก็คือ ยุงครับ แต่ผมก็มีเครื่องไล่ยุงอยู่ ใบเลื่อยไม่คมเลย เพราะใช้งานมาเยอะมากแล้วนะครับ ยากอยู่เนาะที่จะ ตัดแต่งให้มันหมดนะครับเพราะว่ามันต้นมันใหญ่ ทำไมบางอันผมไม่ใช้มีดฟันเพราะว่า ระยะมันไม่ได้ครับ ระยะเอื้อมมัน มากไป อย่างอันเนี้ย กิ่งก็หนักใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวพวกก้านพวกนี้ผมจะ ละใบออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็น เอาไปค้ำต้นไม้ต้นอื่น ชั่วคราวแบบเหมือน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะรอดไหมต้นนี้ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรนะครับ ทุลักทุเลอยู่นะ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกนะ มันเปียก ต้องตัดด้านนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันจะลงทางนี้นะ เดี๋ยวมันจะล้มอีก ผมไม่ได้ใช้เลื่อยนะครับ เพราะเลื่อยมันหนัก เวลาขึ้นที่สูงเนี่ย มันถือยากก็เกิดแบบ เสียศูนย์ ล้มนะครับ หน้าขมำก็เลยใช้มีดแทน แล้วก็มีดก็ใช้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ อันนี้มันเป็นใบ 7 นิ้วมั้ง Bamboo XS Fat จาก KRM นะครับ เพราะว่าระยะเหวี่ยงไม่เยอะ ถ้ายาวมันใช้ระยะเหวี่ยงเยอะนะครับ ผมก็พยายามจะลดระยะเหวี่ยง คือรู้ว่ามีดระดับเนี้ย ใบประมาณเนี้ย มันทำงานระดับนี้ได้สบายนะครับ ถึงแม้ว่าแผลตัดจะไม่สวย เพราะว่านี่คือการ ตัดกิ่งไม้ออก แต่ก็ได้อยู่ คมนะ คมมากเลย นี่ขนาดใช้งานไปเยอะแล้วนะ กิ่งไม้เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะครับ โคตรหนักเลยนะ เพราะว่า มันมีใบของสนนะครับอยู่ อีกอันนึงก็คือมันยาว เวลามันโดนน้ำเนี่ย มันจะ เก็บกักน้ำอยู่ที่บริเวณใบนะครับ เยอะ คล้ายๆเหมือนพู่กันน่ะ อมน้ำ คราวนี้ เวลาฝนตกลงมาน้ำหนักมันก็จะเอียงไปด้านเดียว ทำให้ต้นไม้เอียงนะครับ อยู่เป็นนานๆ ผมก็เลยต้องทำการตัดแต่ง ต้นมันกิ่งมันบ้าง นี่ด้วยนะครับ เวลาใช้งานมีดก็พยายาม เอามือไว้ข้างหลังนะ มือที่ไม่ได้ใช้งานนะ ไว้ข้างล่างก็ได้ แต่ก็ต้องระวังเวลาสับบางทีจังหวะฟันพลาดมันมาโดน ไว้ข้างหลังดีสุด อย่าไว้ข้างบน อย่าไว้ข้างหน้า เพราะถ้าฟันมาโดนมือแน่ นะครับ อาจจะใส่ถุงมือใส่แว่นด้วยก็ได้ ฟันจากด้านบนลงล่างนะครับ แล้วก็น้ำหนักของกิ่งมันจะทำให้ ตัวกิ่งเนี่ยห้อยลงเองแบบนี้ เนี่ยครับ ง่ายๆ คิดว่าจะต้องตัดด้านนี้ออกอีก ต้นเนี่ยตอนนี้มัน ขึ้นเอียงตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ข้างล่างเลย แต่เดี๋ยวมันก็จะตรงละ จะตั้งต้นตรงแล้วเพราะว่ามันหนีแดดนะครับ มีดก็ สกมกใช้ได้ ต้องเช็ดนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันมีเศษไม้ เดี๋ยวถ้าเกิดเก็บเข้าไปในซองแล้ว เศษไม้พวกนี้มันจะอยู่ในซองด้วย เก็บมีด เข้าซองล็อกให้แน่นก่อนนะครับ ก่อนเคลื่อนตัว เพราะถ้าเกิดถือแล้วเดินลงมาแบบนี้ อาจจะหลุดมือตกกระแทกทิ่มได้อันตรายอยู่ เดี๋ยวลองไปมุมอื่นดูบ้าง นะครับ สังเกตดูว่าต้นมันจะเอียง ถ้าดูแนวเสาตรงนี้นะครับ ตรงอันนี้มันจะขึ้นเอียง เพราะว่าเมื่อก่อนตอนผมลงมันต้นเล็ก ไอ้ต้นเนี้ยมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอต้นนี้มันใหญ่ปุ๊บ มันก็บังแดดทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ไอ้สองต้นนี้ก็เลยต้องเอียงตาม เอียงหาแดดทางทิศตะวันตก โดยทั่วไปแล้วมันก็เลยจะเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเอียง เนี่ยถ้าลองดูมันจะเอียงเห็นไหม เอียงแต่ข้างบนเริ่มตรงแล้ว เพราะว่ามันสูงถึงแดดแล้ว ตรงนี้แหละเป็นปัญหาถ้าเกิดไม่ค้ำหรือว่าอะไร ตอนลงดินมันตรงดีนี่แหละครับ แต่พอโตไปแล้วมันเริ่มเอียง ต้นนี้ก็เป็น แต่ต้นนี้เป็นมากกว่า เพราะมันอยู่ใกล้ ใกล้ร่มมากกว่า มันก็เลยต้องเอียงมากเพื่อหาแดด แต่ต้นนี้เป็นน้อยกว่า แต่ก็เป็นนั่นแหละ อาจจะต้องเสริมเหล็ก ต้นนี้คือต้น pinus kesiya หรือสนสามใบที่ภูกระดึงนะครับ ผมได้พันธุ์มาจากภูกระดึงเนาะ แล้วก็ลงดินมาประมาณ 9 ปีนะครับ ลงดินตั้งแต่ปี 2013 2013 2014 อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ เอาใบออก กิ่งออกเกือบหมดแล้วเหลือตรงปลายนิดนึงนะครับ คือถ้ายกขึ้นเนี่ยมันต้องหา อะไรมาค้ำอีกเนาะ ไม่รู้รอดหรือเปล่านะ แล้วมันรอให้มันแตกใบใหม่นะครับ แต่แผนผมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใบเป็นภาระมาก ผมอาจจะตัดให้มันเตี้ยเลย ตัดออกแบบเหมือนถ้าความยาว 6 เมตรเนี้ย ตัดเหลือ 4 เมตร 3 เมตรอย่างเงี้ย แล้วให้มันแตกเป็นพุ่มเตี้ยๆใหม่เลยนะครับ จะรอดหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่คือ pinus kesiya ที่โดน พายุฝนนะครับทำให้ล้มลง ถ้าตายคงเสียดายมากเลย เหมือนต้นสนล้มที่ภูกระดึงเลยอะ